อาหารต้านโควิด ที่แพทย์แผนไทยแนะนำกันนะคะ โอ้โห ถึงตอนนี้นะคะ อยากจะบอกเลยว่าในภาวะของที่ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะกำลังระบาดอยู่ทุกคนคงกังวลกันมาก วันนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลย อยากจะมาแนะนำนะคะ อาหารที่แพทย์แผนไทยนะคะ แนะนำที่ช่วยเพิ่ม เสริมภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ หรือที่เราเรียกว่าโควิด สิบเก้า อ่ะ แต่อย่างแรกเลยนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญในตัวเรามากๆก็คือเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง เราต้องดูแลสุขภาพของเราให้ไม่เจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ อุ๊ย มีหลายคำถามถามพี่ปลามาเลย พี่ปลาเราจะกินสมุนไพรในอะไรดีนะคะ ที่จะป้องกันในเรื่องของโควิด สิบเก้า กัน พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ยังไงสุขภาพที่แข็งแรงมาก่อนเลยค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยพี่ปลาก็จะเอาสิ่งดีๆมาฝากนะคะ อย่าลืมค่ะ พักผ่อนให้เต็มที่ ดูแลสุขภาพของเรา แล้วก็สังเกตอาการเรา ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องไปตรวจนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของอาหารต้านโควิดกันค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ โอ้โห อย่างที่บอกนะคะ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกค่ะ ได้แนะนำผักและผลไม้นะคะ สมุนไพรสามกลุ่มค่ะ ที่จะช่วยเสริมภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ แล้วสามกลุ่มนั้นมีอะไรบ้างคะพี่ปลาอยากรู้มากเลยค่ะ วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่มีวิตามินซี แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง กลุ่มที่สอง ก็คือกลุ่มที่เขาเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราให้แข็งแรง แต่อย่างที่พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราต้องแข็งแรง เราต้องพักผ่อนด้วย เราต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ กลุ่มที่สาม ก็กลุ่มที่มีสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ คราวนี้เรามาดูแต่ละกลุ่มกันเลยนะคะ โอ้ ก่อนที่เราจะมาดูแต่ละกลุ่มนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า อย่างน้อยนะคะ เราทำความเข้าใจแล้วเราก็นำไปปรุงอาหาร นำไปดูแลสุขภาพของเรานะคะ กลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มอาหารที่มีวิตามินซี แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูง อย่างที่บอกเลยว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าวิตามินซีช่วยทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกัน อุ๊ยพี่ปลาคะและผักผลไม้เลยนะคะ ที่มีวิตามินซีสูง ก็ได้แก่นะคะ ดอกขี้เหล็ก ยอดมะยม ยอดสะเดา ใบเหลียง มะระขี้นก ฟักข้าว ผักเชียงคา คะน้า มะรุม เห็นไหมคะ โอ้โห มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ผักเพลหรือมะขามป้อม จะเห็นแล้วใช่ไหมคะ พี่ปลาทำคลิปในเรื่องของมะขามป้อมไว้ด้วยค่ะ ซึ่งจะเห็นเลยว่ามะขามป้อมมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ประโยชน์เขามีมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของยอดสะเดาด้วย คะน้าก็มีนะคะ มะรุมก็มีเลยค่ะ เราไปดูคลิปเพื่อที่จะนำมาใช้ปรุงอาหาร เพื่อที่จะมาดูแลตัวเองของเราเองได้อย่างดีเลยนะคะ ข้อที่สอง ผักผลไม้และยาจากสมุนไพรที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะ อันนี้ก็ได้แก่พวกเห็ดต่างๆ โอ้ ทำไมพี่ปลาเห็ดเขามีคุณค่าและมีประโยชน์อย่างนี้หรอคะ เพราะพี่ปลาอยากจะบอกว่าเห็ดต่างๆเนี่ยเขาจะมีสารสำคัญคือเบต้ากลูแคนค่ะ เบต้ากลูแคนเช่นเห็ดหอม เห็ดนางฟ้า เห็ดออรินจิ เห็ดหลินจือ หรือถ้าเราจะรับประทานข้าวโพดตีพลานะคะ ตีพลาก็จะมีสมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม ก็รับประทานในรูปของน้ำต้มดื่มได้ค่ะ โอ้ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ เขายังมีพลูคาวหรือผักคาวตองอีกด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาเป็นพวกผักผลไม้และยาจากสมุนไพรที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะ โอ้ยพี่ปลาคะ แล้วยังมีอะไรอีกคะที่เรียกว่าจะช่วยป้องกันร่างกายของเราให้แข็งแรงได้ มีค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่บอกได้เลยว่าท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกได้แนะนำมานะคะ ก็คืออาหารที่มีสารสำคัญที่มีศักยภาพในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสค่ะ โอ้ มีอะไรแล้วคะพี่ปา อาหารที่มีสารกลุ่มแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารฟลาโวนอยด์นะคะ ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ โอ้โห พี่ปาอย่างนี้ก็มีประโยชน์มากสิคะ พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในการป้องกันตัวเราเองนะคะ ก็จะมีพวกลูกหม่อน อย่าลืมนะคะ พี่ปลาทำในเรื่องคลิปนี้ไปแล้ว แล้วก็ผักผลไม้หลากสีค่ะ วันนี้ถ้าเรายังไม่ได้ทานผักผลไม้หลากสีเราต้องรีบทานกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ นอกจากจะช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสแล้ว ยังช่วยเสริมการทำงานของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ พี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง อย่าลืมค่ะ กินร้อนนะคะ แล้วก็ใช้ช้อน อย่าไปใช้ร่วมกับคนอื่นค่ะ ที่สำคัญการเว้นระยะทางสังคม แล้วก็บอกเลยนะคะ ออกไปข้างนอก แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเราต้องกักตัวอยู่กับบ้านใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ ใส่หน้ากากอนามัย ดูแลสุขภาพของเราพักผ่อนให้เพียงพอและอย่าเครียดมากเกินไปนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพกันมากๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ อาหารต้านโควิด อาหารที่เราเรียกว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลยนะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ อย่างไรก็ตาม หลักสำคัญที่ควรปฏิบัติในตอนนี้ก็คือการล้างมือบ่อยๆค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ทุกครั้งที่เป็นหวัดมีการไอจาม และอย่าลืมนะคะ เราต้องเว้นรักษาระยะห่างอย่างที่เน้นเอาไว้แล้ว และที่สำคัญมากๆเลย เราต้องช่วยกันร่วมมือนะคะ ลดการแพร่ระบาดและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิดด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ปลาจะนำในเรื่องของมะระขี้นก มะระขี้นกเนี่ยเขามีคุณสมบัติสำคัญมากมายเลยค่ะ โอ้ยพี่ปลาคะเขามีคุณสมบัติสำคัญอะไรคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ มะระขี้นกจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเขาทำอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายของเรานะคะ คือผลนะคะ ผลของมะระขี้นก ข้อที่สอง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ จึงมีส่วนช่วยในการชะลอความแก่ชราได้ ข้อที่สาม ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับอย่างมีประสิทธิภาพ จึงมีส่วนช่วยในการลดความอ้วนได้นะคะ ข้อที่สี่ ช่วยต่อต้านและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งค่ะ ผลของเขานะคะ ข้อที่ห้า ช่วยป้องกันการหนาโตของผนังหลอดเลือดค่ะ ข้อที่หก ช่วยยับยั้งเชื้อเอดส์โอ้โห หรือ เอช ไอ วี ได้นะคะ ข้อที่เจ็ด ช่วยรักษาโรคหอบหืด ข้อที่แปด ช่วยบำบัดและก็รักษาโรคเบาหวานนะคะ สามารถลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้เป็นอย่างดี โดยจะออกฤทธิ์หลังรับประทานประมาณ หกสิบ นาทีนะคะ โอ้ยแล้วเชื่อไหมคะว่าข้อที่สิบ เขาช่วยลดความดันโลหิตได้ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ เพิ่มภูมิลมปราณด้วยการใช้เมล็ดแห้งของมะระขี้นกนะคะ ประมาณ สาม กรัม ต้มกับน้ำดื่ม แก้ธาตุไม่ปกติได้นะคะ ข้อสิบสอง ช่วยในการเจริญอาหาร เพราะอะไรคะ มะระขี้นกมีรสขม โอ้ พี่ปลามีรสขมช่วยได้เหรอคะ ช่วยได้ค่ะ เขาจะจะช่วยกระตุ้นน้ำย่อยให้ออกมามากยิ่งขึ้น ทำให้เรารับประทานอาหารได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ถ้าเราดูแล้ว โอ้โห มะระขี้นกนี่ยังช่วยประโยชน์อะไรต่างๆได้อีกมากมายค่ะ ช่วยในเรื่องการนอนหลับ ช่วยบำรุงสายตา แก้อาการตาฟาง ช่วยในการถนอมสายตานะคะ ช่วยทำให้ดวงตาของเราสว่างสดใสขึ้น แก้อาการตาบวมแดง ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ ช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย ช่วยแก้ไข้ที่เกิดจากการถูกความร้อน ด้วยการใช้ผลสดของมะระขี้นก คว้านไส้ออกนะคะ เราก็จะใส่ใบชาแล้วประกบกันกับน้ำ แล้วก็นำไปตากในที่ร่มแห้ง รับประทานครั้งละ หกถึงสิบ กรัม โดยจะต้มน้ำดื่มหรือชงดื่มเป็นชาก็ได้ค่ะ ช่วยแก้อาการไอเรื้อรัง ช่วยลดเสมหะ แก้อาการปากเปื่อยลอกเป็นขุย ช่วยแก้อาการปวดฟัน ด้วยการใช้รากสดของมะระขี้นก ประมาณ สามสิบ กรัม ต้มกับน้ำดื่ม หรือใช้เถาแห้งประมาณ สาม กรัม ต้มกับน้ำดื่มก็ได้นะคะ ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ด้วยการใช้ผลสดของมะระขี้นก ต้มรับประทาน หรือจะใช้รากสดของมะระขี้นกประมาณ สามสิบ กรัม ต้มกับน้ำดื่ม หรือใช้เถาแห้งประมาณ สาม กรัม ต้มกับน้ำดื่มก็ได้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆ ช่วยในการย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยอดเยี่ยมจริง ช่วยรักษาโรคกระเพาะโดยการใช้ใบสดของมะระขี้นกประมาณ สามสิบ กรัม ต้มกับน้ำดื่ม หรือใช้ใบแห้งบดเป็นผงรับประทานก็ได้นะคะ ช่วยรักษาการบิด โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ แก้อาการจุกเสียดแน่นท้องได้ แล้วก็มีการนำมาใช้ในเรื่องของการขับพยาธิ ด้วยการใช้ใบสดของมะระขี้นกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม นำมาตำนะคะ คั้นเอาน้ำดื่ม หรือจะใช้เมล็ดเนี่ยประมาณ สาม เมล็ด รับประทาน อันนี้ก็บอกเลยนะคะ ช่วยขับพยาธิตัวกลมได้ค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ หวานเป็นลมขมเป็นยาจริงๆ มะระขี้นกนี่ช่วยได้มากๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เราจะเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง Healthy Fish
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ